มันก็ไม่ดีใช่ไหมคะเงินทองได้มาเยอะแยะ ก็ไม่ได้ใช้ เพราะเราทุกคนเนี่ยที่มาได้มาทำงานเนี่ย พี่คิดว่าแบบมีความคิดมีอะไรทุกอย่างอ่ะเราก็ลองเลือกเอาว่า เราเนี่ย จะเดินในแนวไหนกินได้นอนหลับดีกว่าหรือว่าจะอะไรดีกว่านะคะ ค่ะขอแค่นี้ก่อนนะคะ
ครับผมก็ในส่วนของ รองรัตดานะครับที่กำกับดูแลในส่วนของไม่ว่าจะเป็นแผนกบริหารงานทั่วไปนะครับแผนกบัญชีประมวลผลและแผนกคลัง ก็สู่ผู้จัดการคลังนะครับ ก็ท่านก็ให้แนวคิดนะครับว่าก็มีการ ต่างๆที่จะต้องเช่นเดียวกันก็คือต้องปฏิบัติตามกรอบระเบียบที่มีอยู่แล้วนะครับ
ลองช่วยดีนะแต่ว่า
แล้วก็ให้ข้อคิดว่า
เหล็กดีนะ
เงินทองถึงจะมีมาก
ตัดได้นี่
นะครับแต่ถ้าหามาโดยวิธีที่ไม่ถูกต้อง
2,000 2,000 20,000
ก็ไม่ได้ใช้นะครับแล้วหมอหยองที่เป็นโลหิตเป็นพิษเนี่ย มันเป็นโลหิตเป็นพิษกระทันหันนะครับเพราะก่อนหน้านี้แกก็คงจะไม่เป็นนะครับแกคงจะเป็นโลหิตเป็นพิษกระทันหันแกเลยตาย นะครับเพราะฉะนั้นแล้วจะสรุปว่าเงินทองมีมากแค่ไหนมีอีกท่านหนึ่งนะครับผมจะยกตัวอย่างต่อจากของ รองรัตดาก็คือ
ไอ้นี่เป็นกล้องเลยเหรอ
พล
ด้ามกล้องแยกกัน
เอก
แล้วภาพมองเห็นไหม
ที่ตังเต็มห้องนะครับ
มีภาพมองเห็นไหม กล้องอยู่นี่ ซื้อไหมผม
ใครช่วยบอกชื่อที
อ๋อมันไม่เป็นจอเหรอ
ที่
จอมือเหล็กไม่ใส่มันกินแบต
ไม่ตายทีครับอยู่ในคุกครับ
มันดูได้ใช่ไหม
ที่แกเก็บตังค์ไว้เต็มห้องเลยครับตังค์เป็นห้องเอาขนรถสิบล้อไม่หมดนะครับงาช้าง
เนี่ยมีที่เสียบข้างหลัง ไม่รู้ว่ามันเดินเดินเครื่องอยู่ตอนนี้
คุณพลพัฒน์ฉายาพันธ์ ตังผมว่าห้องนี้ไม่พอเก็บห้องเนี้ยที่เป็นแบงค์นะครับไม่พอเก็บไหนจะทองอีกงาช้างโอ้โหแล้วสมบัติ ไม่ได้ใช้ครับแถมเกษียณอายุราชการแล้วด้วย
ใครรับผมไม่ได้เดี๋ยวใครรับ
ต้องเข้าไปอยู่ใน ตอนนี้ไม่รู้เป็นยังไงบ้างนะครับเห็นไหมครับว่านี่คือ แหล่งที่มาของการไม่ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นแล้วยึดหลักของผู้ช่วยไอ้รองอำนวยการก็คือเรื่องของความพอเพียงนั่นเองนะครับสรุปว่าความพอเพียงนะครับในการที่จะดำรงชีพนะครับ ทีนี้มาในส่วนของ ผู้ช่วยการฉลอง นะครับฉลองเพิ่งแยกตัวออกไปจากภูเก็ตนะครับ ผมว่าฉลองเนี่ยรายได้ของฉลองต่อเดือนนะครับตอนนี้เนี่ย ถ้าเทียบแล้วเนี่ย มากกว่าไฟฟ้าจังหวัดจุดรวมงานบางที่ นะพังงานมากกว่าแน่นอนอยู่แล้วนะครับมากกว่าจุดรวมงานบางที่แล้วฉลอง ก็เป็นพื้นที่ที่ล่อแหลมเช่นเดียวกันเพราะว่ามีธุรกิจขนาดใหญ่ มีโรงแรมขนาดใหญ่ นะครับแล้วก็ตัวผู้จัดการเองเนี่ยจะต้องดูแลกำกับทุกเรื่อง ไม่แตกต่างจากผู้จัดการจังหวัดนะครับไม่ว่าจะเป็นงานบริการหลังการขาย นะครับทุกอย่างผู้รับจ้างเบ็ดเสร็จอยู่ในตัว ตรงนี้นะครับผู้จัดการมีแนวคิด เรื่อง การไฟฟ้าโปร่งใสอย่างไรเพราะว่าอย่างน้อยอย่างไรเสียผู้จัดการอยู่ภายใต้การควบคุมของไฟฟ้าภูเก็ตผู้การก็ต้องเป็นไฟฟ้าโปร่งใส
ครับขอบคุณสำหรับคำถามนะครับ ก็ขอตอบอย่างนี้นะครับว่า เวลาเราทำงานนะครับ เราก็ต้องมี หลักการหรือว่า คติประจำตัวก่อนนะครับว่า เราจะเดินไปทิศทางไหนนะครับ ในส่วนของกระผมนะครับ ก็ได้ยึดหลักของคำว่า ขยันซื่อสัตย์มัธยัสถ์แล้วก็อดทนนะครับ ก็ใช้คาถาบทนี้นะครับ ในการทำงานมาโดยตลอดนะครับ ชีวิตถึงมาถึงจุดนี้ได้นะครับ ทีนี้มาถึงเรื่องของทำอย่างไรให้มีความโปร่งใสนะครับ ก็ คิดว่า โดยส่วนตัวนะครับ ก็คิดว่าเริ่มจากที่ เวลาผู้ใช้ไฟเขา เข้ามาติดต่อเรานะครับ ว่าสมมติว่าจะ ขอติดตั้งมิเตอร์สักเครื่องหนึ่งนะครับ เราก็ต้องตอบเขาให้ได้นะครับว่าจะแล้วเสร็จวันไหนนะครับ จะ ดำเนินการภายในกี่วันนะครับหลังจากนั้นนะครับก็ต้อง ตรวจสอบได้นะครับ ให้ผู้ใช้ไฟเขาตรวจสอบได้ว่า สมมติว่าระยะเวลา 5 วัน วันที่ 1 วันที่ 2ทำอะไรอยู่นะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของ นโยบายของท่านผู้ว่าการนี่นะครับ เรื่องของรับเงินใต้โต๊ะนี่แหละ หรือว่าบนโต๊ะอะไรก็แล้วแต่นะครับ ต้องไม่มีนะครับ ต้องไม่มีนะครับ เพราะว่า คนเรา ไม่มีหรอกครับ ที่จะให้ด้วยความเสน่หาหรือว่า ด้วยความเต็มใจ อะไรก็แล้วแต่นะครับ สิ่งที่เขาให้เรานะครับ มันก็มีอยู่สองอย่างแค่นั้นแหละครับ ก็ หนึ่ง เขาต้องผิดระเบียบ สองเขาก็ต้องการความรวดเร็วจากองค์กรของเรานะครับ มีสองอย่างแค่นี้แหละครับ ที่เขาจะให้เงินให้ทองเรา เพราะฉะนั้นตอนนี้ เรา เปิดโครงการโปร่งใสขึ้นมาแล้วนะครับ เพราะว่าทุกคนก็ต้องสนองนโยบายของท่านผู้ว่าการนะครับ ถ้าหากว่าพวกเราไม่ปฏิบัติตามเกิดอะไรขึ้นมาก็คงจะลำบากนะครับ ครับสำหรับคำถามนี้ก็ ขอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
ครับก็ได้ฟังแนว ความคิดนะครับของผู้บริหารทั้ง4ท่าน นะครับผมก็สรุปแล้วเดี๋ยวจะให้ท่าน สรุปปิดท้ายอีกทีหนึ่งนะครับว่าในส่วนของผู้จัดการฉลองเนี่ยนะครับท่านก็ยึดหลัก